ครับตอนนี้เราก็มา พบเพลี้ยนะครับ เพลี้ยหรือแมลง ปีกแข็งด้วงวะ ครับ มันเกิดอย่างนี้เนาะก็ ต้องกำจัดนะครับด้วย สารเคมีฆ่าแมลงเนาะ ผมไม่ใช้สตาร์กจีผมจะใช้ Savin นะครับ เป็นผงแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ฉีด นะครับอยู่ที่สวน แม่โจ้51โคราชนะครับ ก็ไม่ใช่มีอันเดียวนะครับเดี๋ยวไปดู มีอันอื่นด้วย ต้นเมื่อกี้คือต้น พวก gymno นะครับ อันนี้ก็มาดูขึ้นกับโลบิเวียนะครับ นี่ก็ขึ้นเหมือนกันมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ผมก็ สวนอยู่ข้างๆบ้านนะครับก็เอาซะ แดดส่องถึงบ้างไม่ถึงบ้าง นะครับ ที่หนึ่ง อันนี้มาดูต้น โลบิเวียด่างเนาะมีไหม มีนิดนึงนะครับสองตัว แต่เราลองดูต้นที่ ช้ำหน่อไว้นะ มองดูแล้วก็ ยังไม่มีครับ คืออัตราการ เกิดตอนนี้ยัง แพร่พันธุ์ยังน้อยนะครับต้องรีบกำจัดซะก่อน ลองดูทั่วๆไปกัน เดี๋ยวผม ช้ำหน่อไว้นะครับ ให้แข็งแรงดีก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะแข็งแรงนะ กำลังเดี๋ยวจะแยกไปปลูก ตอนนี้เป็นกำลังสแกนดูว่า อยู่บริเวณข้างเคียงมันมีเยอะไหม ถ้ามีเยอะก็รีบกำจัดทั่วถึง ระวังไข่ระวังอะไรเนี่ยตอนนี้ก็ยังมี นะครับมันจะอยู่บริเวณที่ยอด กลางใจยอดมันดูดน้ำเลี้ยงเนาะตอนนี้สแกนดูกันครับว่ามีขนาดไหนยังไงครับ มาดูยอดของยิมโนอีกต้นหนึ่ง ออกแดงๆมัน อันนี้ก็คือ ไม่น่าใช่นะเป็นหนาม ยิมโนที่แตกไป อันนี้ก็ น่าจะยังไม่มีนะครับ น่าจะยังไม่มี นี่กรณีแบบต้นเป็น แตกลูกแบบนี้ น่าจะมีแต่ก็ ยังไม่มีก็ดี ดีนะครับต้องมาเจอพบก่อน วันนี้วันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 65 นะครับก็มาเยี่ยมชม ยิมโน กระบองเพชรนะครับแคคตัส ว่ามี เพลี้ยหรือเปล่านะครับ ครับมาดูต้นเดิมนะครับ ก็เยอะแยะนะครับเยอะแยะเยอะเลยเป็นเพี้ยนะ เดี๋ยวผมจะ ได้ Savin นะครับเป็นยาฆ่าแมลง ชนิดก็ ถูกตัวตายเนาะ ดูดซึมเนาะ ครับเดี๋ยว ผมผสมไว้ในฟอกกี้นะครับนะ ฟอกกี้ เดี๋ยวเรา จัดการได้ครับ1 2ครับตอนนี้ก็ นี่ยังเพี้ยนะครับยังแดงโอ้หลายตัวนะ2 4 6 8 10 2คือ น่าจะเป็นเพลี้ยนะ ทีนี้ ตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นมันกระจายตัวเนี่ยดูตามมืออันนี้ก็เต็มมันกระจายมาอยู่ข้างล่าง คล้ายๆมันไม่รู้มาได้ไง บางทีมันมาจาก ไม้ตามลมรอยตามลมอะไรถ้าผมจะลองพ่นนะครับอันนี้ ถ่ายรูปภาพนิ่งเลยครับ ข้างล่างกดเลยข้างล่าง ตรงนี้ กดตรงนี้ ออกโพสเทจไม่ได้นี่ผมเอาให้ฉ่ำเลยครับ <laughs> นี่เพราะตัวนี้มัน พอดไปก่อน พอด ตอนนี้ผมก็คือมันเห็นต้นนี้ต้นเดียวที่เยอะนะครับก็มีต้นอื่นบางนี่หน่อยตอนนี้มันพยายามหนีนะครับกำลังหนีแล้ว ก็ น่าจะประสบความสำเร็จนะครับ เป็นน้ำยาขาวๆนะครับผมอาบไปเลยนะ <laughs> ครับต่อไปพ่ออันนี้ด้วย ครับอันนี้ก็จะมี ไม่กี่ตัว 2-3 ตัวนะครับผมก็บรรเลงเลยนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มคืบคลานไปต้นอื่นนะครับ อันนี้ดอกไม้นะครับโดยเฉพาะอย่างนี้ฮะ มันก็จะไปดูดน้ำลงน้ำเลี้ยง ต้นไอ้อะไรนะ แอสโตรนะครับ นี่ก็อะไรนะ gymno ส่วนใหญ่ ตัวนี้เนี่ยปกติถ้าเกิดมันมา ต้นไอ้อะไรนะโรเวียแต่โรเวียไม่เห็นนะฮะ มันจะจัดการได้ง่ายแต่ผมไม่ทราบ มันอร่อยหรือเปล่านะ แต่ผมก็ฉีดดักไว้ก่อนนะโดยเฉพาะย่อๆนะ ผมมาดูนะ เนี่ยผมเห็นมันเด้งมาเนี่ยมันกระโดดมาบินมา คราบเนี่ย เห็นต้นลูกนึงแต่มันมาจากไอ้เมื่อกี้ ต้นที่ ชำหน่อไว้นะไอ้ชำราก ชำจากต้นอ่อนนะ ผมก็มาชำเพื่อให้มันติดดีก่อนครับ ครับ อันนี้ก็มาดู นี่ว่ามีไหมยังหาไม่เห็นนะครับ ก็ผมฉีดดักไว้ก่อนแล้วมันมาจะได้ป้องกันไว้ก่อนเลยนี่เห็นแล้วตัวนะ ใช่ไหม เนี่ยมาแล้วครับเนี่ยมันมา ก็เรียกว่าต้องฉีดกันไว้เลย เดี๋ยวมันจะมาดูน้ำเลี้ยงก็ทำให้ เสียฟอร์มทรงไม่สวยนะ แล้วเป็นรอยช้ำ ขายก็ราคาตกนะครับ เอาดูตรงนี้มีไหมไม่ แต่เราก็ต้องดักไว้ก่อนโอกาสมันหนีจาก มันรีบมา ทำความเสียหายแล้วก็ต้องดัก มีด่างบ้างเล็กน้อยก็ สวยครับ ต้องดักไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ดักไว้ก่อนนะ นี่ตระกูลไอโซเขียว เวลาตั้งเวลาฉีดอย่าทำแบบนี้เพราะว่าอันนั้นมันอยู่ข้างล่างต้องตั้งแบบนี้ มันจะดูดขึ้นมา อันนี้ก็ ฉีดครับขีดกันไว้ก่อนครับ นี่ โอ้นี่สวยครับ สนใจไหมครับตัวนี้ นี่กำลังแบบพิมพ์รายเนี่ย นะครับ ด่างจะสวยครับราคานี้มันตอนแรกมันเขียวนะครับมันด่างผสมออกมาเองตัวนี้ นะครับสวยมาก เหมือนในขนม ฟองบัว ครับ ตัวนี้เขียวปัดเลยครับมีด่างแหลมแหลมออกมาอยู่นะ นะครับนี่ นะครับ มีมดมาบ้าง เราดูกัน นี่เขียว ฉีดทั้งหมดเลยอันนี้เพิ่งได้หน่อมาครับ ก็มาชำไม่ใช่หน่อได้ อะไรนะ หน่อจากต้นไอ้ที่รากอะ จากฟันเพาะเมล็ดนะต้นได้จากเพาะเมล็ด ก็ จัดการ ครับ ก็กระบะสุดท้าย อันนี้ก็เพิ่งได้มาครับต้นยังไม่ทันตั้งตัวดีมีด่างอยู่ประมาณ หลายต้นอยู่นะ8ต้น เนี่ยกำลังด่างๆอยู่ก็สวยงาม นี่ครับเราส่องไปฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็จะเดี๋ยวจะฉีด หลังจากนี้นะครับ ผมก็ ข้างในฝั่งนี้ก็มีสแลนให้รับแดดบ้าง แล้วก็ปิดมีผ้าขาวบางไอ้ผ้าพลาสติกแล้วก็สแลนเขียวซ้อนกันให้บรรยากาศมันอบนะครับก็มีดอกไม้อยู่ดอกนึงครับวันนี้ขอบคุณครับคงจะได้รับความรู้บ้างนิดหน่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ